โอ้ทำไมแดดเมืองไทยมันร้อนอะไรขนาดนี้พี่น้องเอ้ยกระเดาจะนับเลยนะ ร้อนจริงๆครับผม มาเจอเครื่องเสียงในงานครับนะ สวัสดีครับสวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube บองดำ Indy แล้วก็แฟนเพจบองดำ Indy ด้วยละกันครับผม น่าจะเป็นงานบวชครับพี่น้อง ของใครเนาะนี่
อยากมีคู่เคียงอยู่ทุกวัน แต่ตัวน้องนั้นยังขาดคนที่รู้ใจ
จริงๆคือผมมารีวิวรถแห่คันนี้ครับนะ โอ้มีสติกเกอร์ช่องดังของอำเภอกระสังด้วยครับผมกระสัง sound วี สอง โอ้ เจ๋วเทะ นี่ ทีมงานอาจารย์รถแห่ปนัดดา sound ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุงกะจุงกะ เครื่องปั่นเท่าไหร่ครับอาจารย์
หกสิบกิโลครับ
หกสิบกิโลเนาะ
ครับ
เบสหลังเป็นของ
ไอตัวหลังเป็น ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่ด้านหน้า
ดับเบิลยู ร้อยยี่เบสหลัง
เทอร์โบเฟสยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ด้านหน้าเทอร์โบแฟดยี่สิบเอ็ดนิ้วดอกลำโพงหรออาจารย์
ดอกของอ่า เอส เอ
ดอกของ เอส เอ หมดเลยป่ะ
เป็นลำโพงประกอบครับ
อ๋อเป็นลำโพงประกอบ เอส เอ ครับ
ของตู้ของโชช้าง
โอ้ ขุมพลังก็สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ช้างตัว ซี เอ หกพัน ครับ สี่แท่นนี่คือขับเบสใช่ไหมอาจารย์
ครับ
หน้าหลังเลยเนาะ
ครับ
โอ้ แล้วขับกลางล่ะอาจารย์
ครับกลาง เอส พันสองครับ
โอ้ตัวนี้ตัวไฟเฉียงกับไฟตรงแน่นอนเลย
ใช่ครับไอไฟไฟเฉียงจะแรงไอไฟตรงจะแรงกว่าไฟเฉียง
ไฟตรงจะแรงกว่าไฟเฉียงเนาะ
ใช่ครับ
ไฟเฉียงนี่มันจะมาหลังไฟตรง
ใช่
เนาะ
ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ ก็แล้วก็จะมี driver rack ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมี เอ็กซ์ สามสิบสอง rack โอ้ไม่ธรรมดาเลยแบบนี้นะพี่น้องนะ ขุมพลังชอช้างเลยครับผมนะ โอ้ เทอร์โบคู่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว สิบหกดอกครับ แปดใบด้านหน้าครับสิบหกดอก เอาวายกรูสั้นแบบ มุนนังเฮนังเวก็วายกรูสั้น ทีมงานรถแห่ปนัดดา sound มิวสิกออนทัวร์ครับผม คันนี้ของอำเภอกระสังนี่แหละนะครับ สปอนเซอร์หลักของรถแห่ก็จะเป็นร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสังครับหนึ่งในสปอนเซอร์ของช่อง YouTube บองดำ Indy นี่แหละ ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ต้องการซื้อเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง ของอำเภอกระสังก็ Facebook หมอขวัญทศพลจริตรำครับผมนะหรือร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสังนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงกลางแหละ ใส่เสียงกลาง ดอกสิบสองนิ้วนะฮะแต่ว่ามันจะมีด้านหน้าเป็นหัวจรวดอย่างนี้ แหลมนะครับ สองไดด้วย แจ่มเลย เดี๋ยวให้แกเตรียมตัวแป๊บนึงไหนไปดูเครื่องเสียงในงานก่อน เป็นงานบวชนะครับผม นายจักรึง
ปลาสอกนี่
อ๋อปราสโรตรงนา
สองคนสองคน
<laughs> อ๋อนี่จากเรื่องกี่ จากเรื่องอย่างกับมุกคุณคุณเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เมนเต้นเนี่ยมุกคุณคุณเต้นเนี่ย เอ้าทำไมวันนี้ได้เสียงกลางตัวนี้มา
เวียเมียนปีปีบาทเมียนอาอาตู้มวยอามาตู้มาดอครับอันนี้ มาตู้
อันนี้ตัวจ้ามันอ่ะ
บาท
อันนี้ตัวเก่า
อันนี้ตู้เก่า
เออ
ครับ
ตัวเก่านี่ดอกของอะไร
ไอ้สามร้อยเอสครับ
สามร้อยเอส
ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
แหลมล่ะ
แล้วเป็นแปดครับ
แหลมตองแปด อ่ะตู้เบสเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตะแกรงบ่
ตรงแปด ใช่ครับ
แต่ก่อนเป็นผ้า
ห้าครับ
โอ้ผ้าเวลากระพือไปมันสวยงามเกิน
เพื่อมัน คึกคึกคึก
<laughs> มันสวยงามเกินก็เลย
เก้า
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตะแกรง
เก้า
โอ้เป็นเจบินเหมือนเดิม
ครับผม
มีอะไรมาก็ นู่ เอ็มที
เหมือนเดิมครับ
เอ็ม ที สี่พันแปดสองแท่น
ครับ
จบงาน โอ้โรซิงเยี่ยมเต้ไหน เนี่ย น้องโอ๊ตครับผม ทำไมไม่ได้มางานไกลยัง
เพื่อนครับ
อ๋อเป็นเพื่อนอ๋อ
ครับผม
ก็เลยได้มา
ครับ
เอาอัดไหนนะ อัดดารถแห่ไหน เอาเพลงนี้แหละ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  อ๋อ
เดือนสิบเอ็ดน้ำนองเดือนสิบสองน้องนอนหนาวสั่นเฮ้เฮ้เฮ้
แน่นอนแน่นอน เสียงดีของเขาจริงๆครับพี่น้องครับผม
เดือนสิบเอ็ดน้ำนอง
เจบินนะครับเจบินสิบแปดนิ้วนะครับ
นอนหนาวสั่น อยากมีคู่เคียงอยู่ทุกวัน
เก็บเครื่องมาไหนนี่
แต่ตัวน้องนั้น
พรุ่งนี้
เช้าเช้าครับ
ยังขาดคนที่รู้ใจ
เช้าพรุ่งนี้ แน่นอนมากเลย เอ้า สองสองหน้าบอก
ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ
โอ้สองหน้าครับผมเนี่ย
เพราะว่าไม่ได้ร้องนานแล้ว ชิเฮ้
ของดำ ของดำอินดี้
พามุด
ฝากบทเพลงแล้วก็ทำนองนะจากน้องฤทัยเสียงสวรรค์นะคะ
มุดไปฟังเสียงครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องได้ คิดถึงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะคุณแม่คะ เช็ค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  មករឹមចាប់រីកនៅមែនអើ ភ្លីងលលឹមមកតតកទឹកស្រកមិនជួបដៃភ្លីងលលឹមនេះតតកទឹកស្រកមិនជួបដៃបងរស់រឿងនឹងស្រីថាចិត្តមិនស្មើនងបងរស់រឿងនឹងស្រីថាចិត្តមិនស្មើនងបងចិត្តបងនងចោលចាស់បងចង់ផ្លាស់ว่าគូថ្មីបងចង់បានប្រពន្ធពីរបងចង់បានប្រពន្ធបី
เดี๋ยวไปฟังข้างนอกดีกว่า
បងថាពីអូនស្រី
อะชึบ
នងបងធ្វើជាអេអ្នកកាយមិនខ្លាចរូណាបងផឹកស្រានបងចេះว่าតងអស់មិនជឿពាក្យ មនុស្សចាស់ មិនជឿពាក្យว่าเอาแม่អ្នកស្រុកថាបងជូកនាងថាว่าបងជាអ្នកស្រុកថាបងជូកនាងថាว่าបងជាព្រីងវាសនានាងមកឡងក៏បានបដិបងប្រាស្រងបងប្រាស្រងលឺបកួនឹកយូថាក្រូចឬកបាលហាដូចបកួបចាលអូអមិនលែអូអូចាក់នាងមិនហើយអារួទេបកួរមោបដាល់ពីបដាំងអា ទៀង ទ្រុងខំប្រងសាន់ ជើង ហើយរឹងវ៉ាសាន់ចប់គុណសងីមត្រៀមក្រំក្រង
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
វ៉ា អូ រា
อันนี้เป็น เสียงกลางชุดเก่าของเขาอะครับผมนะครับ
សេបា ថកបាយច្រើនពី
เสียงดีเลยครับผม
មួយថាបីដូចភ្នំព្រាស្មែរបងអើយអ្នកគឹកណាដូចវាយ៉ាងបាមាននាងមានតែទឹកភ្នែកក៏គត់មើលតែផ្លូវឲ្យបងតែផ្លូវឲ្យបង
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีก็จะทำการเอาอุปกรณ์ดนตรีขึ้นบนรถแห่นะครับผม เอาเร็วๆอาจารย์อยากถ่ายแล้ว
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ นะ เป็น ดับเบิลยู ร้อยยี่ด้านหลังหกใบเอ้ยกี่ใบนี่ อู้แปดใบดิเนาะคอยจ้วงมัน ดับเบิลยู ร้อยยี่สิบแปดใบครับด้านหลังนะดอก เอส เอ นะครับ ไหนอาจารย์ถามอาจารย์ก่อน เสียงกลางของอะไรนะอาจารย์
เสียงกลางของอิมเนนครับ
อีมิเนนเลย
ใช่ครับ
อู้ทำไมเน้นจัง
<laughs> มันแต่ก่อนใช้เป็นในเวทีกลางแจ้งอย่างเงี้ยเลยยกชุดเสียงกลางขึ้นรถแห่เลย
อืม ครับผม
ครับ
รับงานประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ราคา
ก็ถ้าสดก็อยู่ประมาณหมื่นห้า
สดหมื่นห้า
ใช่ครับ
อิเล็กโทรนล่ะ
ถ้าอิเล็กโทรนก็อยู่หมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นถึงหมื่นสองอยู่ที่ระยะทาง
อ่า ครับผมอยู่ที่กันตรึมด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ส่วนมากจะบวกเพิ่มราคากันตรึมก็
ใช่กระตรึมใช่ครับ
ระยะทาง อืม เจ๋วเลยครับวันนี้วงอะไร
นะครับ ของทีมงานอาจารย์เหมิง
อ๋อของอาจารย์เหมิง
ครับอ่า backup ของอะไรพี่ วงอะไรครับพี่
น้ำหอมแบบ
น้ำหอม
เฮ้ยเอาไง วงปนรอบ
<laughs>
วงสุย
อ้าวติดต่อรถแห่ได้ทางไหนบ้างครับอาจารย์
ครับอ่าทาง Facebook ก็ได้ครับอ่าอ่ารถแห่ปนัดดามนพประดวงชื่อครับครับหรือไม่ก็อ่าทาง
อ่า
YouTube ก็มีแต่ไม่ค่อยได้ลงครับ
ครับผม
ครับก็คือไม่ก็ติดต่อทางมนพเลยก็ได้ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด หก เก้า ครับ
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับพลังเสียงชอช้างนะพี่น้องไม่ธรรมดาแน่นอนคันนี้นะครับเล็กแต่คุ้มพลังนี่เอออัดแน่นเลย
ครับ
อีกหนึ่งคันครับอยู่บ้านไหนนะอาจารย์
อยู่ในหมู่บ้านนี้เลยครับ
บารากานี่นะ
ใช่ครับ
บารากาตำบลบ้านปรือ
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสังบุรีรัมย์นี่แหละพี่น้องอ่ะ
ครับ
ครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันครับผมสวัสดีครับ